ถ้าวัดโหมดนี้ได้เนี่ยถือว่าเจ๋งถือว่าผ่านเลยนะครับ เมื่อก่อนมันมียี่ห้อดังอยู่ยี่ห้อหนึ่งที่ทำมิเตอร์ออกมาสีเขียวนะทุกคน แต่ตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันหายไปไหนแล้วนะ และตอนนี้เนี่ยผมก็เจอยี่ห้อใหม่ครับทำออกมาสีเขียวเหมือนกันครับ เป็นยี่ห้อ REXTECH ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นมัลติมิเตอร์ย่านวัด auto นะ ปรับย่านวัดให้อัตโนมัตินะครับ ที่สำคัญมันราคาแค่ สองร้อย กว่าบาท แต่ผมดูแล้วเนี่ยเขาให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวทุกคน แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาลองใช้งานไปพร้อมกันครับว่าแต่ละฟังก์ชันที่เขาให้มาเนี่ยมันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ตัวกล่องที่เขาให้มาก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ก็ให้เป็นกล่องแข็งมาแบบนี้ครับ ยี่ห้อ REXTECH นะครับ อ่ะ เปิดด้านขวามือออกมาครับ ก็จะเป็นตัวกระเป๋าแบบนี้ มีหูหิ้ว เฮ้ย ได้ทุกคนได้ได้ได้ อุ้ยกำลังดีเลยนะครับ ไซส์กำลังดีเลยครับ อ่ะ เทียบกับตัวรีโมทแอร์ ประมาณตัวรีโมทแอร์ครับ แสดงว่ามิเตอร์เขาเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับ อ่ะ มาดูในกล่องนะครับ เขาจะให้เป็นตัวคู่มือมานะ ปริ้นสีมาอย่างดีนะครับ อ่ะ ลองเปิดดูซะหน่อย เอ้ย ได้เมนูภาษาไทยทุกคน เขาให้มาเป็นเมนูภาษาไทยครับ เฮ้ย ได้ได้ได้ตัวนี้ อ่ะ ขอดูข้างในหน่อย ภาษาไทยหมดเลยครับ เนี่ยครับ เป็นเมนูภาษาไทยครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษครับ เฮ้ย ได้ได้ ตัวนี้ถือว่าผ่าน ถือว่าผ่านเลยนะครับ อ่ะ มาดูข้างในตัวกระเป๋าครับ ก็จะเป็นกระเป๋าซิปนะ เฮ้ย เขาแบบสกรีนมาอย่างดีเลยอะ REXTECH นะครับ อ่า มีตัวมิเตอร์นะครับ แล้วก็แถมถ่านมาให้ด้วยสองก้อนนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อเองนะครับ อ่ะ อ่ะ ดูตัวมิเตอร์ครับ เดี๋ยวเทียบกับตัวรีโมทแอร์นะ อุ้ยตัวเล็กกว่าทุกคน ตอนแรกผมนึกว่าตัวขนาดเท่ากับตัวรีโมทแอร์นะ แต่เทียบดูตัวนี้นะ เล็กกว่านะ แล้วหน้าตาเขาเป็นประมาณนี้ อ่า เป็นยี่ห้อเขานะครับ แล้วก็มีปุ่มต่างๆนะครับ เป็นมิเตอร์ auto นะ อ่า มีสาย common นะครับ สาย input นะครับ ตัวนี้สายตัวนี้เขายึดติดมาให้ในมิเตอร์เลยนะครับ ไม่ต้องไปแยกเก็บนะครับ อ่า มีที่เก็บสายด้านหลังนะครับ เพื่อใช้ได้ได้ได้ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองแกะใช้งานดู มี คิว ซี part ด้วยทุกคน เนี่ย แสดงว่าโรงงานเขาค่อนข้างมาตรฐาน อ่า ใส่ถ่านก็ติดขึ้นมาเลยครับ หน้าจอ จากที่สัมผัสนะทุกคนยังไม่ได้ใช้งานนะ รู้สึกว่าเขาค่อนข้างใส่ใจนะในรายละเอียดนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคู่มือนะครับ เรื่องของกระเป๋าใส่มานะครับ แล้วก็เรื่องของถ่านที่เขาแถมมานะ อ่ะ มาลองใช้งานดูครับ เนื่องจากเป็นมิเตอร์ auto นะ ผมก็จิ้มเลยครับ วัดเลย โอ้ขึ้นเลยทุกคน ไม่ต้องรอเลยครับ สองร้อยสามสิบสาม โวลต์ครับ อ่ะดูซิโฮได้ไหมนะครับ ปกติ H น่าจะเป็นโฮนะ อ่ะลองดู ฟุบ ปุ๊บ กดโฮเลยครับ สองร้อยสามสิบสี่ โวลต์ครับ อ่า ตัวนี้น่าจะเป็น backlight อ่า เป็นไฟ backlight จริงๆด้วยครับ ประมาณนี้ทุกคน ตัวนี้น่าจะเป็นไฟฉายนะ คิดว่านะ อ่ะลองเล่นดู กดค้าง อ่า ไฟฉายจริงๆด้วยครับ เห็นไหม ไฟฉายครับ กดค้างก็จะดับ อ่ะเดี๋ยวลองวัดไฟ ดี ซี ดูครับ อ่า เป็นถ่านนะครับ เป็นไฟกระแสตรงนะ บวกลบนะครับ อ่า ลองจิ้มดูเลย ก็ประมาณ หนึ่งจุดหกสามห้า โวลต์นะ อ่ะ ลองกลับขั้วดูนะครับ หน้าจอที่เขาให้มาเนี่ย มองค่อนข้างชัดนะทุกคน ผมว่านะ ได้อยู่นะ ลบ หนึ่งจุดหกสามห้า ครับ เป๊ะเลยครับ แสดงว่ามิเตอร์เขามีความเสถียรครับ ไม่ว่าจะวัดกี่รอบกี่รอบก็ได้ค่าเท่าเดิมนะครับ อ่ะ ไปต่อครับ ผมจะลองวัดตัว R ดูครับ อ่ะ ตัวต้านทานนะ ในวงจรจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ อ่ะ ลองวัดดูครับ อยู่ในโหมดออโต้เหมือนเดิมนะครับ ศูนย์จุดหกเจ็ด เมกะโอห์มนะครับ ก็ประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่น โอห์ม หรือประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ เค นะ ลองวัดความต่อเนื่องของสายดูครับ ก็คือวัดสายไฟขาดครับ สายไฟเส้นนี้ไม่ขาดนะ อ่ะ ลองวัดดู เนี่ยครับ ถ้าสายไฟไม่ขาดเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนแบบนี้ สมมุติตัวนี้สายไฟมันขาดระหว่างทางหรือว่าจุดต่อมีปัญหา หรือว่าสายไฟไม่มีความต่อเนื่องนะครับ ใช้หลักการเหมือนมิเตอร์ยี่ห้ออื่นๆทั่วไปครับ โหมดฟังก์ชันครับ อ่ะ ผมจะลองไล่นะ อ่ะ กดไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้โหมด เอ็น ซี วี ครับ เอ็น ซี วี น่าจะวัดไฟแบบไม่สัมผัส อ่ะ ลองดูนะครับ เนี่ยครับ นี่เลย ถ้ามีไฟมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้ครับ อ่ะ ลองสาย neutral ครับ มันจะไม่ขึ้นครับ เห็นไหม อันนี้คือโหมด เอ็น ซี วี นะครับ อ่ะ ลองกดไปอีก โหมด Live โหมด Live เนี่ยจะเป็นโหมดหาสาย line neutral นะ ก็จิ้มไปเลยครับ อ่ะ เนี่ยครับ แสดงว่าตรงนี้เป็นเส้นลายนะครับ อ่ะ จิ้มเส้น neutral มันก็จะไม่ขึ้นครับ แบบนี้ แต่ถ้าเป็นเส้นลายก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ จะมีประโยชน์เวลาที่เราจะหาเส้นลายไปเข้าสวิตช์นะครับ อ่า มีอะไรอีก ผมว่าได้อยู่นะ พี เอ เนี่ยจะเป็นโหมดวัดเฟสนะ มันจะต้องใช้กับระบบสามเฟสนะครับ หลักการก็คือว่าไปจ่อที่เฟส A แล้วมันจะจับ ไปจ่อที่เฟส B แล้วมันจะจับ ไปจ่อที่เฟส C มันจะจับ แล้วสุดท้ายมันจะประมวลผลให้เราออกมาว่า มอเตอร์ตัวนั้นจะหมุนตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกานะครับ มันจะประมาณนี้นะครับ หลักการ อ่ะ ฟังก์ชันสุดท้ายเลยทุกคน ถ้าวัดโหมดนี้ได้เนี่ยถือว่าเจ๋งเลยนะครับ ถือว่าผ่านเลยนะครับ ผมจะลองไล่หาจุดที่สายไฟขาดดูนะครับ ว่าจุดที่ขาดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ใช้โหมด เอ็น ซี วี ครับ ผมก็ไล่เลยครับ ไล่มาเรื่อยๆจากต้นทางครับ เริ่มมีปัญหาครับ แสดงว่าโซนแถวๆนี้มีปัญหาครับอ่ะก็คือ จุดนี้ครับเป็นจุดขาดครับแสดงว่ามิเตอร์ตัวนี้สามารถหาจุดที่สายไฟขาดได้ถือว่าเจ๋งเลยครับโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่ามิเตอร์ตัวนี้สามารถวัดได้ค่อนข้างครบตามที่เขาเคลมมานะทุกคนมันมีแค่ฟังก์ชันเดียวที่ผมยังไม่ได้ลองนะก็คือฟังก์ชัน พี เอ ตรงเนี้ยก็คือวัดเฟสมันค่อนข้างใช้เวลานะทุกคนเดี๋ยวถ้ามีเวลาเนี่ยผมจะทำคลิปใช้งานให้ดูนะแต่ถือว่าสามารถใช้งานได้จริงตามที่เขาเคลมมาทุกฟังก์ชันเพื่อนๆคิดว่าไงครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมว่ากับฟังก์ชันที่เขาให้มาการใช้งานที่ง่ายเทียบกับราคาที่สองร้อยกว่าบาทเนี่ยผมว่าก็คุ้มอยู่นะกับราคานี้นะครับถ้าใครกำลังมองหามิเตอร์นะครับที่ใช้งานได้ค่อนข้างครบใช้งานง่ายโหมดวัดออโต้นะครับผมว่าเอาตัวนี้ไปใช้ก็ไม่เลวนะฟังก์ชันค่อนข้างครบแล้วราคาเนี่ยไม่แรงมากด้วยนะครับใครสนใจนะเดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ที่ตะกร้าสีเหลืองตรงนี้นะครับ